ลุงฮุนโม้จัด สุดท้ายอับอายหลังเวียดนามออกมาแฉแหลกจับโป๊กเขมรว่าไม่มีหรอกอาวุธที่ยิงได้ถึงกรุงเทพแต่ไทยมีแน่นอนเพราะไทยแค่ขยับพนมเปญก็พังราบเป็นหน้ากอง โดยก็เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮากันทั้งอาเซียนเลยนะครับหลังจากในเมื่อวานนี้ทางด้านอังเคิลฮุนออกมาโม้แหลกว่าตนมีอาวุธที่สามารถยิงถึงกรุงเทพเลยทีเดียวโดยลุงได้กล่าวในการประชุมในจังหวัดพระวิหารว่าการที่เขมรต้องส่งทหารไปประจำการที่ชายแดนไทยเขมรเมื่อเร็วๆนี้นั้นเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ทหารเขมรถูกทหารไทยยิงเสียชีวิตในฝั่งเขมรเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมาโดยเขมรเรามีสิทธิที่จะป้องกันตัวเองและตอบโต้การลุกลานทุกรูปแบบแม้เราจะตัวเล็กเราไม่เพียงแต่มีสิทธิที่จะป้องกันตัวเองเท่านั้นแต่เรายังมีสิทธิที่จะตอบโต้กลับด้วยเมื่อศัตรูมาถึงหน้าสนามเพราะเราคงไม่รอให้ถูกยิงแต่จะตอบโต้ทันทีเขมรไม่ต้องการโจมตีกรุงเทพหรอกแม้ว่าเราจะมีอาวุธที่สามารถโจมตีถึงกรุงเทพก็ตามเพราะมันไม่ใช่แนวทางของเขมรซึ่งกองทัพเขมรนั้นมีศักยภาพทางทหารมากพอในการปกป้องประเทศและอาวุธเหล่านี้ได้ผ่านการทดสอบมาแล้วในการสู้รบจริงในปี 2551 และ 2554 ทั้งนี้หากไทยอ้างว่าเขมรละเมิดอธิปไตยของไทยแล้วเหตุใดไทยจึงไม่ยื่นคำร้องต่อศาลโลกซึ่งนี่ก็คือการออกมาโม้ของลุงฮุนนะครับที่เรียกได้ว่าพูดเกินจริงแบบสุดๆเพราะได้มีข้อมูลของจริงจากทางด้านแหล่งข่าวความมั่นคงจากไทยนะครับก็ได้ออกมาตอบโต้ลุงทันทีพร้อมความจริงโดยระบุว่าเขมรไม่มีอาวุธที่จะโจมตีถึงกรุงเทพได้ประเด็นตรงนี้มาจากคำกล่าวอ้างของเขมรที่บอกว่าเขมรมีอาวุธที่โจมตีถึงกรุงเทพได้แต่ไม่มีความประสงค์จะทำคำกล่าวแบบนี้เป็นคำกล่าวที่ใครก็พูดได้หมายถึงพูดส่งไปยังไงก็ได้แต่มันไม่น่าเชื่อถือตราบใดที่ไม่ได้แสดงหลักฐานให้ชัดทั้งนี้กลับกันถ้าไปดูหลักฐานตั้งแต่หลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือน้อยหน่อยอย่างวิกิพีเดียไปจนถึงหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือมากอย่าง Arm for Database และอีกหลายอันแม้แต่ Database ที่ต้องเสียเงินเข้าไปอ่านก็ไม่พบว่าเขมรจะมีอาวุธใดที่จะยิงได้ถึงกรุงเทพเพราะการจะยิงถึงกรุงเทพได้เขมรต้องมีอาวุธที่มีระยะยิงไกลกว่า 200 กิโลเมตรแต่อาวุธที่เขมรมีและยิงได้ไกลที่สุดก็คือ PAL-03 หรือ AS-2 ซึ่งยิงได้ไกลสุดแค่ 130 กิโลเมตรและถ้าเขมรไม่ได้จัดหารุ่นที่มีจรวดนำวิถีความแม่นยำก็จะต่ำขนาดจรวดแบบนี้ถือว่ามีขนาดใหญ่แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากแบบที่อิหร่านยิงใส่อิสราเอลดังนั้นมันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นกับจรวดหลายลำกล้องธรรมดาในอีกด้านไทยต่างหากที่มีขีดความสามารถในการยิงอาวุธใส่พนมเปญได้เพราะไทยมีเครื่องบินขับไล่ตั้งแต่ของทันสมัยอย่างกริพเพนซีดีหรือ F-16 ไปจนถึงของเก่ามากๆแต่ข้างในปรับปรุงใหม่ใส่ของอิสราเอลอย่าง F-5TS ซึ่งมีพิสัยบินไกลถึงพนมเปญแบบบินไปทิ้งระเบิดแล้วยังตีลังกา3รอบก่อนกลับมาเมืองไทยได้อีกด้วยและเครื่องบินขับไล่คือสิ่งที่กองทัพเขมรไม่มีไม่ใช่เพราะไม่อยากมีแต่ไม่มีปัญญามีเนื่องจากการมีเครื่องบินขับไล่ ต้องใช้ขีดความสามารถทั้งงบประมาณทักษะความรู้และความเชี่ยวชาญ ซึ่งเขมรไม่มีเลย เอาแค่อย่างแรกคืองบประมาณก็ตายแล้ว เพราะเครื่องบินขับไล่ที่ไทยจะซื้อคือกริพเพน EF ซึ่งซื้อแค่ 4 ลำยังไม่เต็มฝูงด้วยซ้ำ แต่งบประมาณที่ใช้เท่ากับงบประมาณของกระทรวงกลาโหมเขมรทั้งกระทรวงด้วยซ้ำ แม้แต่ลาวยังมีเครื่องบินฝึกที่ปรับปรุงมาเป็นเครื่องบินโจมตีคือยักษ์ 130 ที่ลาวใช้ แต่เขมรไม่มีจริงๆ ยกเว้นจะเอาไว้หลอกประชาชนชาวเขมรด้วยกันเอง และต่อกับเรื่องนี้เองนะครับ นอกจากจะเป็นข่าวดังในไทยกับเขมรแล้วนั้น ก็ปรากฏว่ามีสื่อเวียดนามได้แห่ประโคมข่าวหนุนไทยเต็มที่พร้อมแฉแหลกว่าฮุนเซนแค่โม้เท่านั้น เพราะไม่มีหรอกอาวุธสู้ไทย แต่ไทยต่างหากที่สามารถถล่มพนมเปญได้ใน 5 นาทีจบ โดยก็มีคอมเมนต์ชาวเวียดนามเพียบเลยนะครับ ที่เข้ามาเม้นกันฉ่ำ อย่างเม้นนี้เขาก็บอกว่า ลุงก็พูดไปงั้นแหละ เพราะถ้ากัมพูชายิงขีปนาวุธจริงเวียดนามไทยและเพื่อนบ้านทุกประเทศจะต้องผวา เพราะแม้แต่กัมพูชาเองยังไม่รู้ว่ามันจะตกลงที่ไหน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ไทยควรเอา F-16 บินไปอัดบ้านฮุนเซนแล้วบินกลับมาด้วยความเร็วเต็มสูบ มุมมองคนถัดมาครับ พลังของกัมพูชาไม่ได้อยู่ที่อาวุธทั่วไปหรอก แต่มันคือความเจ้าเล่ห์กับการหลอกลวงข้ามพรมแดนที่สามารถทำให้รัฐบาลระดับไทยล่มได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กัมพูชาไม่มีหรอกแต่เวียดนามน่ะมีนะ แต่จะให้ยืมหรือไม่ ก็อีกเรื่องนะน้องเหม็น มุมมองถัดมาบอกว่า มีหรือไม่มี ไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นคือถ้าเขมรอยากได้ก็เรียกหาเวียดนามพวกเรานะ แต่ต้องจ่ายตังค์ด้วย ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า พวกเขมรเนี่ย มันมีนิสัยกับความชอบคือกินเครื่องในสัตว์สดๆ จิ้มซอสพริกสด กินบ่อยจนพยาธิขึ้นสมองไปตั้งรกรากแล้ว พอพูดถึงเรื่องเขมรมีการวิจัยหรือประดิษฐ์อะไร ผมเลยไม่เชื่อหรอกครับ อย่าโม้เยอะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เขมรไม่มีปืนใหญ่ก็จริง แต่เรื่องโม้เขมรชนะขาดเลยนะครับ คอมเมนต์ถัดไปเม้นว่า ไทยมีขีปนาวุธเป็นกองยังไม่กล้าโม้เลย แต่เขมรนี่มีแค่จรวดเล็กๆ กับเห่าไม่หยุดอีก คนถัดมาบอกว่า เงินที่ควรซื้ออาวุธ ฮุนเซนเอาไปซื้อแต่นาฬิกาหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ปากแล้วละที่พอช่วยกู้ชาติได้ มุมมองถัดมาบอกว่า ให้ไทยสั่งสอนกัมพูชาสักทีเถอะ พวกเราจะเงียบดูอยู่เฉยๆ แอบสะใจให้ไทยจัดหนัก ความคิดเห็นคนถัดไป ถ้าเกิดโดนไทยตบสักที เขมรจะเป็นไงนะ หรือจะหันไปง้อลาวตะวันออกหรือเปล่านะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า คอร์รัปชันจนหมดแล้ว เงินที่ไหนจะไปซื้ออาวุธ ถ้ามีสงครามจริงๆ ฮุนเซนคงได้ไปรับจ้างร้องไห้แทน ความคิดเห็นต่อมา ต่อให้มีจริง โอกาสยิงโดนเป้าหมายมีเท่าไหร่ แล้วพวกจรวดพวกนี้ก็แค่เป้าซ้อมของกองทัพไทยเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ระวังไว้หน่อยนะ เดี๋ยวถ้าเรื่องมันร้อนเกินเวียดนามก็จะโดดเข้ามาไกล่เกลี่ยเองแหละ เพราะปลายปีก็มีซีเกมแล้วนี่ มุมมองถัดมาครับ ไทยหนักลัวแค่ว่าเวียดนามจะเข้ามาแทรกแซงเท่านั้นแหละ บนโซเชียลตอนนี้ ไทยดีใจกันใหญ่ที่เวียดนามยังไม่เข้ามา มิเช่นนั้นเจอแน่ ส่วนลาวเป็นพี่น้องกับเวียดนามนะ ไทยไม่กล้ายุ่งอยู่แล้ว ยังไม่รวมฐานทัพอีกเพียบของเวียดนาม เม้นถัดมาบอกว่า กัมพูชาเป็นประเทศจน แต่ชอบคิดว่าตัวเองเป็นมหาอำนาจ หากสู้กัน 2 ปี GDP เขมรอาจตกไปหลายร้อยล้านดอลลาร์ เม้นต่อมาก็บอกว่า เงินภาษีประชาชนครอบครัวเขากินหมดแล้ว จะเอาอะไรมาซื้ออาวุธ ตอนนี้มีแค่อาวุธปากที่ยิงไปไกลถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เท่านั้นแหละ ผู้นำไทยตอนแรกก็เคยหวั่นเพราะความอ่อนแอแบบนี้ คนต่อมาเม้นว่า เขมรเอ้ย มาคิดหาวิธีพัฒนาเศรษฐกิจให้ประชาชนรวยก่อนประเทศถึงจะแข็งแรง ความกล้าแข็งของชาติคือหัวใจผู้นำ อย่าโวยวายโอ้อวดเรื่องอาวุธสงครามเลย ความรุนแรงทำให้ประเทศล่มสลาย ประชาชนอดอยากเท่านั้น คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ไม่แน่ว่ากัมพูชาอาจได้รับความช่วยเหลือก็ได้ เช่นแลกที่ดินกับอาวุธ ต่อมาก็เม้นไว้ว่า ติดหนี้จีน ต้องให้ตั้งฐานทัพ เงินไหลเข้ากระเป๋าฮุนเซนหมดแล้ว แค่พูดโอ้อวดเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่า ฮุนเซนกล้าพูดแรงขนาดนี้ แสดงว่าถืออาวุธลับสุดยอดอยู่ในมือแล้ว นั่นคือระเบิดน้ำแข็งสองลูก พอจะเป่ากรุงเทพให้ปลิวได้เลยแน่นอนสินะ ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของชาวเวียดนามนะครับ หลังออกมาขำก๊าก เมื่อฮุนเซนโม้จัด สุดท้ายอับอาย หลังเวียดนามออกมาแฉแหลก จับโป๊กเขมรว่าไม่มีหรอกอาวุธที่ยิงได้ถึงกรุงเทพ แต่ไทยมีแน่นอน เพราะไทยแค่ขยับพนมเปญก็พังราบเป็นหน้ากอง ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama